ะ
สัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอกรณีร้านอาม่งหมาล่าหม้อไฟ โพสต์ตั้งคำถาม ก็ตั้งคำถามแต่เสียงต้องดังฮะ เราไปเห็นมันโดนใจอ่ะน้องไบรท์
ค่ะ
What happening in Thailand
อา
เนื้อหาระบุจะทำนองว่า มี คนจีนแท้ เข้ามาแทนที่คนไทยเชื้อสายจีน ที่ร้านอาม่งหมาล่าหม้อไฟเขาโพสต์เนี่ยเขาบอก เดิมเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ค่ะ
ปัจจุบันเยาวราชสำเพ็งเต็มไปด้วยคนจีนแท้ๆ
เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ทำร้านค้าย่านเยาวราช ย่านสำเพ็งกันนะคะ
นั่นก็แปลว่าทั้งร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม
ค่ะ
ร้านขายข้าวขายของ และปรากฏว่ายังไง เจ้าตัวบอกนะครับทุกผู้ชมครับว่ามีการอาศัยวีซ่า แอล แล้วเข้ามาทำธุรกิจ แน่นอนในมุมของเธอ เดี๋ยวนี้การทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันมีลักษณะที่มันไม่ยากแต่จีนเขามีกำลังและถ้าว่ากันตรงๆมันถูกไหมล่ะที่ถือวีซ่าปิดประเภทเข้ามาทำมาหากิน
ค่ะ
ท่านผู้ชม นักข่าวของเราธนพงษ์โสภาไปคุยกับเจ้าของร้านคุณทอฝันบัวคอม ทำร้านมาสี่ปีร่วมกับแฟนหนุ่ม เธอเป็นคนไทยแท้แต่แฟนเนี่ยเขาเป็นไทยเชื้อสายจีน
เธอเล่า ใช่ค่ะ ก็ทำ
ทำอยู่เยาวราชใช่ไหม
ร้านอาหารนี้ขึ้นมาแล้วเธอก็เล่าถึงที่มาที่ไปนะคะ เธอบอกว่าเธอรู้สึกมาตั้งแต่ก่อนโควิดจะระบาดแล้ว ว่าวัตถุประสงค์ที่คนจีนเข้ามาเนี่ยเพื่อจะลงทุน แต่เป็นการลงทุนผิดวัตถุประสงค์ของวีซ่าที่เข้ามา
ประเด็นที่พูดเนี่ยเคยคุยกันในกลุ่มเพื่อนมองว่า คือเสียงมันไม่ดังพอ
ค่ะ
ก็เลยโพสต์ผ่านเพจ อีกอย่างหนึ่งโควิดเริ่มดีขึ้นเริ่มเปิดประเทศต่างชาติเข้ามารู้สึกกันในหมู่ผู้ประกอบการเล็กๆเลยว่าวิกฤตกำลังมามันจะทวีคูณหนักขึ้นนะ
ก็เลยตัดสินใจโพสต์โดยอธิบายถึงคำว่าวิกฤตในความหมายของเธอว่ามันคือการลงทุนในประเทศไทย ซึ่งมันเหมือนกับเหรียญสองด้าน มองว่าการทำแบบนี้เนี่ยคือให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเท่านั้น
แต่
การที่ต่างชาติเขาเข้ามาในรูปแบบวีซ่าท่องเที่ยว มันแบ่งได้สองอย่างก็คือเขาอยากจะมาเที่ยวจริงๆ แต่คนที่อยากเข้ามาเพื่อจะลงทุนกลุ่มนี้ เธอบอกว่ามันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
และการที่ต่างชาติถ้าเข้ามาอย่างถูกต้องอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเข้ามาแบบสีเทาๆ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันอาจจะเป็นดูเป็นการเพิ่มคู่แข่งทางการค้าดีกับผู้บริโภคนะ
แล้วคนไทยอ่ะเสียเปรียบใช่ค่ะ
เสียเปรียบ คือคนเป็นประกอบการคนไทยเสียเปรียบเพราะอะไรเหรอ
ในมุมผู้ประกอบการด้วยกันเพราะคนไทยพอเป็นพลเมืองไทยก็ต้องเสียภาษี
ต่างชาติถ้าเข้ามาไม่ถูกต้อง ก็ไม่เสียภาษีไหม
ใช่
และที่สำคัญ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นประเด็นว่าเขาจะเข้ามาวนลูปแล้วยึดครองธุรกิจซึ่งมันเหมือน แขนขาปากท้องของคนตัวเล็กๆคุณทอฝันมองว่ากฎหมายมันมีส่วนนะที่เอื้อต่างชาติมีช่องโหว่ไม่รัดกุม และไม่ใช่เฉพาะร้านอาหารร้านอื่นๆค้าขายขายส่งสำเพ็งเยาวราช เต็มไปด้วยคนจีนจริงๆฝากถึงผู้มีอำนาจในเรื่องนี้เธอบอกว่าคงห้ามเข้าประเทศไม่ได้หรอก บางมุมประเทศไทยได้ประโยชน์นะ แต่หันมาสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็กๆไหมให้สู้กับเขาได้เนี่ย เธอบอกนะฮะว่ามันไม่สามารถจะทำอะไรได้หรือยังไงฟังดูไหม
การมาลงทุนในไทยมันก็เหมือนเหรียญสองด้านเรามองว่ามันมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะสั้น แต่ในการที่ต่างชาติเข้ามาที่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมันแบ่งได้สองอย่างก็คือคนที่อยากมาท่องเที่ยวจริงก็มี แต่คนที่อยากมาเพื่อลงทุนกลุ่มที่เข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วเพื่อมาลงทุนเนี่ย เป็นกลุ่มที่ ก็ มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่คำว่าแย่งแย่งอาชีพเพิ่มเพิ่มว่าเพิ่มคู่แข่งทางการค้าดีกว่า ค่ะมันมันเพิ่มคู่แข่งทางการค้าโดยที่คนไทยเสียเปรียบทางการค้านี้ด้วยความที่ว่าคนไทยเราเป็นพลเมืองไทยเราจะต้องเสียภาษีบุคคลแต่การที่ เออถ้าเกิดเขาเข้ามาด้วยวีซ่าที่ถูกต้อง เขาก็จะมีการเสียภาษีโอเคมันมันเป็นการต่อสู้ทางการค้าที่ยุติธรรมแต่พอเข้ามาด้วยวีซ่าที่ไม่ถูกต้องเขาไม่ต้องเสียอะไรเลยพอ net profit กำไรที่มันเหลือออกมาค่ะคนไทยแน่นอนว่ามันเหลือน้อยกว่าคนจีนใช่เพราะว่ามันมีช่องโหว่ทางกฎหมายอะค่ะมันมันไม่รัดกุมวัตถุประสงค์ที่เขาเข้ามามันไม่มีการตรวจสอบแต่ละร้านไม่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารร้านอื่นๆร้านค้าขายร้านค้าส่งเอ่อเดินดูได้เลยตามสำเพ็งในทุกๆวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ หลายท่านแจ้งผมเข้ามา ห้วยขวางบานเลยน้องไบรท์
ค่ะ
และอีกหลายๆจุด
ค่ะ
ต่างจังหวัดก็มีจริงหรือไม่เนี่ยหรือยังไง เป็นของจีนแท้ๆเราก็ต้องตรวจสอบยังไม่ทันได้ลงรายละเอียดปรากฏว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าท่านออกมาแถลงเองว่าวานนี้น้องไบรท์ ประเด็นนี้นี่แหละ นี่ แถลงข่าวข้อกังวลของชาวจีนถือวีซ่านักท่องเที่ยวมาทำธุรกิจในประเทศไทยโดยสรุปท่านผู้ชม ธุรกิจขายอาหารเครื่องดื่มเนี่ยมันอยู่ในบัญชีซึ่งคนต่างด้าวจะทำได้ จะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดี
โดยผ่านความเห็นชอบของบอร์ดการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวก่อน
นั่นแปลว่าคุณจะมาเปิดร้านอาหารร้านหม่าล่าร้านหม้อไฟร้านชาบู คุณต้องขออนุญาต
ค่ะ
และบอร์ดต้องเห็นชอบ
ค่ะ
ไม่ใช่ใครนึกจะเปิดก็เปิดอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง กรณีนี้เขาอาจจะเรียกไปใช้นอมินีไหม
อืม
นอมินีคือเอาคนไทยมารับสมอ้างเป็นเจ้าของหรืออ้างเปิดบริษัทแล้วให้คนไทยถือหุ้นใหญ่แต่เป็นนอมินีเนี่ย
ประเด็นเรื่องนี้ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็บอกเลยว่าถ้าตรวจสอบพบว่าคนไทยไปเป็นนอมินีเนี่ยมีโทษนะคะ
อืม
จำคุก สาม ปีหรือปรับสูงสุด หนึ่งล้านบาท
อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ทศพลทังสุบุตรท่านพูดถึงประเด็นนี้ครับทุกผู้ชมครับแล้วก็ไล่อย่างที่บอกไปว่าประเด็นที่หนึ่ง ต้องขออนุญาต
ค่ะ
ธุรกิจอาหารกับเครื่องดื่มแล้วท่านน่าจะแถลงไปพร้อมกัน ประชาชนต้องได้รู้ ธุรกิจอะไรบ้างที่คนต่างด้าวห้ามหรือมีการกำหนดเงื่อนไขเพราะมันเต็มไปหมดแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมว่าประชากรจีนเนี่ยผมไม่ได้รังเกียจผมที่คนไทยเชื้อสายจีนนะแต่อย่างที่ว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เขาขยับเข้ามาทำอะไรเนี่ยประเทศขยื่นแล้วน้องไบรท์ ถ้ามีธุรกิจของรายเล็กรายน้อย ที่เราต้องปกป้องคุ้มครองเนี่ยน้องไบรท์ มีการไล่เรียงการจดทะเบียนว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม ข้อที่หนึ่งต้องขออนุญาต
อืม
และบอร์ดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่อธิบดีอนุญาตได้นะ
ต้องผ่านความเห็นชอบของบอร์ดการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวก่อน
โดยขั้นตอนคนไทยที่จะร่วมลงทุนถ้าเป็นกรณีที่สมมติร่วมลงทุน จะต้อง แสดงหลักฐานที่ธนาคารออกให้รับรองสถานะทางการเงิน จดทะเบียนนิติบุคคลจะต้องตรวจสอบว่าคนไทยถือหุ้นแทนหรือนอมินีไหม
ค่ะ
นี่ กฎหมายมันมีอยู่ใช่ไหมน้องใบ
ใช่
ปัญหาคือทุกวันนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
<chuckles> คือ
อ่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
ท่านก็ยืนยันใช่ไหมน้องใบว่ากรณี การตรวจสอบว่าคนไทยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือถือหุ้นแทนคนต่างด้าวให้ประกอบธุรกิจโดยเลี่ยงหรือฝ่าฝืนกฎหมาย
ท่านก็จะไปเร่งตรวจสอบนั่นแหละค่ะ
แต่มันต้องปรากฏพฤติการที่ชัดเจนเหรอ
ใช่ คือต้องปรากฏพฤติการที่ชัดเจนว่ามีพฤติกรรมตั้งใจปกปิดอำพราง หรือจัดทำเอกสารหลักฐานในลักษณะอำพราง ที่จะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือถือหุ้นแทนคนต่างด้าว
และเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปหามาร้องเหรอ
บอกเจ้าหน้าที่จะดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงนะคะ เพื่อเอามาพิจารณาประกอบการตรวจสอบต่อไป
ทั้งนี้ทั้งนั้น ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับผู้ชมครับคนต่างด้าวที่ประกอบธุรกิจโดยไม่รับอนุญาตจะมีความผิดอย่างที่น้องไบร์ทบอก และกรณีถ้าคนไทยไปจดทะเบียนแทนเป็นนอมินี
อันนี้จะถือว่าผิดในลักษณะนอมินีนะคะ
เพราะฉะนั้นกรมเขาเตือนใช่ไหม
ขอเตือนคนไทยที่ถือหุ้นแทนคนต่างด้าวหรือร่วมเอาชื่อเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นโดยไม่ได้มีการลงทุนจริง หรือไปสนับสนุนในการประกอบธุรกิจให้กับคนต่างด้าว แสดงว่าเป็นธุรกิจของคนไทย เพื่อให้คนต่างด้าวจะได้ประกอบธุรกิจได้เป็นการเลี่ยงกฎหมายเนี่ยโทษคือคุกไม่เกินสามปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ผมเพียงแต่สงสัยแทนผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหลายท่าน เอ๊ะก่อนหน้านี้ กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการจับกุมบ้างหรือยัง
ค่ะ
เพราะมันมีเยอะใช่ไหม
ใช่
ร้านอาหารร้านนวดได้ยังไง
อืม
นวดนี่เป็นอาชีพ อาชีพเฉพาะไหม
ค่ะ
อาชีพคุ้มครองไหมผมยกตัวอย่าง ไปดูเถอะบานเลยน้องไป
อืม
เจ้าของเป็นคนจีนแท้ๆเลย
ค่ะ
ใช่ไหมรู้ยังไง อ่ะฟังสักนิดหนึ่งไหม
ที่กำหนดให้คนต่างด้าวที่จะประกอบธุรกิจขายอาหารหรือเครื่องดื่มต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวก่อนจึงจะประกอบธุรกิจได้คนไทยที่ร่วมทุนร่วมลงทุนในนิติบุคคลเนี่ยจะต้องแสดงหลักฐานที่ธนาคารออกให้นะครับเพื่อรับรองหรือแสดงสถานะการเงินนะครับแล้วก็เมื่อจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วจะมีการตรวจสอบว่ามีการใช้คนไทยถือหุ้นแทนหรือการทำการ
นั่นแหละครับตัวผู้ชมฮะ เอาเป็นว่านี่รอดูจริงๆทีมงานต้องไปตรวจดูว่าที่ผ่านมาจับบ้างไหม หรือยังไง
ค่ะ
ท่านผู้ชมและท่านผู้ชมอาจจะมีส่วนในการที่จะบอกสงสัยในย่านไหนอย่าไปเอ่ยชื่อเฉพาะเจาะจงนะ ทีมงานผมแม่มาชวนนะพี่ไปกินร้านนี้ร้านของจีนเลยพี่ แม่ เขาขออนุญาตหรือเปล่า
ค่ะ
หรือยังไง ให้นึกถึงผู้ประกอบการคนไทยด้วยนะ